วงกลม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับวงกลมเดี่ยววงเกรียนนะครับ ช่วงเดี่ยววงกลมเดี่ยววงเกรียน นี่คือคุณยายครับ ที่ฟังภาษารู้เรื่องครับ นี่ ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอครับ นี่คือ <laughs> คุณอะไรครับ นี่คือเทพโจของเรานะครับ เทพ
ของอะหยัง สโมสรหงส์ฟอร์ด
นี่ครับ โทรศัพท์เขา iPhone นะครับ ต้องขอทดสอบนะครับเนี่ย iPhone นะครับ iPhone 5S นะครับ ครับ
เนี่ย มันยกเยอะๆ
ตอนนี้เนี่ยครับ ผมคุณนนท์ครับ วงกลมนะครับ
เออ แล้วเขาว่าแล้วได้อะไรเขายัง
ไง ได้อะ เขาบอกเขาบอกขึ้นนะ
ครับ ตอนนี้เขาจะบอกว่า สตีฟ จ็อบส์สร้าง iPhone มายังไงครับ อยากจะบอกว่า iPhone รุ่นนี้ดีมากครับ เรามาจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมครับ ขอบคุณครับ แล้วขอไปให้คุณเทพเรานะครับ เทพคือผู้สร้างวงกลมครับ ตามมาดูครับ นี่ครับ กิน กินไว้ก่อน กินไว้ก่อน เอา รอนะครับ ผมต้องหาน้ำใจให้เขาครับ ครับ นี่คือเทพ เทพ เทพ นี่คือเทพนะครับ นี่ขนม ขนมนะครับ ผมตักให้
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะ แล้วผมจะเอาเงินให้เขาอีก 20 นะครับ ครับ
ขอพระเจ้าอวยพรเลย ไอ้เลย
เอาครับ ครับ ไว้กล้องนี่ ไว้กล้อง ขอบคุณครับ สวัสดี สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
พระเจ้าเด้อ
ครับ
ครับ อ่ะ ขนม ขนม นะครับ ผู้ก่อตั้งโคลอนนะครับ เก็บ พอแล้วครับ เก็บ เก็บเลย เก็บตังค์ เก็บไว้ในกระเป๋าเตียว เอ้ย ไว้ในกระเป๋า กระเป๋าสตางค์ ขนมนี่นะ ตอนนี้นะครับ เขากำลังจะเก็บ แล้วลุงอ้ายลองโอ้วงกลมเหรอ
ครับ
วงกลม
ผมละปาง
วงกลม วงกลม
โอ้โห เขา
วงกลม วงกลม
กลม
วงกลม
กลม
วงกลม
โอ้โห
เนี่ย หันกล้องนะ ผ่อกล้องแล้วก็วงกลม วงกลม เออ เออ วงกลม
กลม
ครับ วงกลม ดิอะวงเกรียน
วงเกรียน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอบคุณครับ
เกรียน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ อันนี้เฮากำลังอยู่ล่ะ อย่างตอนฟังอยู่เนี่ย อันนี้เฮาจะหื้อคนอื่นเขาจะหันนะครับ คนอื่นเขาจะหันคลิปของเฮา เออ แล้วเฮาก็จะโด่งดังในโลก ในเขาจะฮู้จักเฮา เนี่ย เขาจะฮู้จักง่ายเลย ครับ เขาจะฮู้จัก เนี่ย ในกล้อง ไหว้กล้องกัน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ จบเลย